ซี๊ดเลยการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของแพทริเซียแซบนัวถึงเครื่องมาก มาแล้วมาแล้วตัวอย่างละครเรื่องใหม่โดยผู้จัดเมย์เฟื่องอารมณ์ที่หยิบละครฮิตของเพื่อนรักอั้มพัชราภาอย่างเพลิงพายุมาสร้างใหม่ประเดิมฐานะผู้จัดละครช่องสามครั้งแรกในชื่อเรื่องปมเสน่หาและได้นางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดมาพลิกบทบาทครั้งสำคัญในบทดร.ปริชาติสาวเก่งที่ทั้งเผ็ดทั้งร้อนประกบคู่กับเกตวรินทร์รวมโดยท็อปจรณและแพรพิชาภางานนี้แค่ตัวอย่างละครที่ปล่อยออกมานั้นก็ทำเอาแฟนๆต้องจื้อปากเพราะมันแซ่บถึงเครื่องมากๆโดยเฉพาะตัวเดินเรื่องอย่างแพทริเซียที่เอาอยู่จนสยบกระแสกังขาจากใครต่อใครว่าแพทจะเล่นบทแบบนี้ได้หรือไม่แบบปิดทิ้งเลยทีเดียวเพราะเธอทุ่มเททั้งตัวทั้งดราม่าจัดเต็มและเลิฟซีนจัดหนัก แฟนๆห้ามพลาดรอติดตามเต็มๆได้ทางช่องสามจ้า